รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของเราเขาเป็นอดีตนักเรียนเกียรตินิยมนะครับที่ทิ้ง เขาเรียกว่าความฝันของเขาเพราะเหตุผลบางอย่างไปพบกับเขาเลยครับคุณนิยมครับ แนะนำตัวก่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมนายนิยมเจริญสิริ อายุสามสิบห้าปีมาจากจังหวัดนครราชสีมาครับปัจจุบัน ขายอาหารอยู่ที่บ้านครับ
อือหือสมัยเรียนนี่เขาบอกว่าคุณเป็นนักเรียนเกียรตินิยม ได้ทุนมาตลอดจนจบปริญญาโทเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับเมื่อตอนผมเรียนอยู่ชั้นอ่าปริญญาตรีฮะเรียนที่โคราชครับมหาวิทยาลัยวงศ์ชวริกุลครับอันนั้นผมได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ครับผม
สามจุดแปดหนึ่งครับ แล้วต่อมาผมก็ไปสมัครเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับเพื่อที่จะตามความฝันที่จะเป็นอาจารย์ครับ
อือฮึ อยากเป็นครูเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็จบปริญญาโทด้วยเกรดเฉลี่ย
สามจุดแปดสาม ครับ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรครับ
ขายส้มตำอาหารตามสั่งอยู่ที่บ้าน
อ่า
ฮะ
ที่สาเหตุที่ต้องกลับไปขายอาหารที่บ้านก็มีสาเหตุหลักๆ
คือ คือ การทิ้งความฝันทั้งหมดเนี่ยผมทำเพื่อพ่อครับ เพราะว่า ทั้งชีวิตผมเนี่ยมีคนอยู่แค่สองคนที่เหลือ ที่จะเป็นแรงผลักดันได้ก็คือพ่อแล้วก็ตัวผมเองคือเลือกที่จะไม่ทำงานในกรุงเทพเลือกทิ้งสายงานอาจารย์ทั้งหมดเพื่อให้ได้อยู่กับพ่อเพราะว่า พ่อแกช่วยเหลือตัวเองได้บางส่วนแต่ว่าหลังจากที่ผมอายุสิบเจ็ดปีเป็นต้นมาเนี่ยผมไม่ให้พ่อทำงานเราก็ทำงานร้องเพลงทำงานเป็นโรงแรมมัคคุเทศก์มาเรื่อยมาฮะแล้วก็จนมาตามความฝันอย่างที่เราไปสักครู่ครับว่าอยากเป็นอาจารย์จนความฝันนะมัน
มันล้มไปแล้ว
มันล้มไปแล้วก็ก็เลยมาทำเป็นร้านอาหารเล็กๆอยู่ที่บ้านแทนครับ
ขายอะไรบ้าง
อ่าในที่ร้านแหละครับที่ร้านจะขายเป็นส้มตำแล้วก็อาหารตามสั่ง
แต่บอกว่าก็ไม่ได้ทิ้งอาชีพไกด์ซะทีเดียวถูกไหม
ใช่ครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็ยังรับหน้าที่นี้อยู่เวลาคนไปที่โครงโคราช
ใช่ครับส่วนมากนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวของอ่ามาจากต่างประเทศอย่างเช่นสวีเดนอังกฤษนี่ฮะ
เป็นไกด์มีเรื่องสนุกสนุกเล่าให้เราฟังไหม
มีครับเป็นลูกค้าชาวอังกฤษทำอาหารเช้าอยู่ที่โรงแรมในตอนเช้าผมก็เดินเข้าไปถามเขาถามว่า what are you doing เขาก็บอกว่าเอ่อ I looking for my plastic tooth เขาหมายถึงฟันปลอม
ฟันปลอม
<laughs> ซึ่งฟันปลอมเนี่ยก็ไปคนหาอยู่ในหม้อซุปคนหาคนหามันมีอยู่สามหม้อ
หมายความว่า กำลังตัก ฟันหลุดฟันหลุดฟันหลุดลงไปในหม้อซุป
ใช่ครับก็คือหล่นไปในสามหม้อไม่รู้ว่าเป็นหม้อไหน เขาก็คนคนหาก็คนไปเรื่อยๆผมก็เจออยู่ในหม้อซุปเห็ด ผมก็เลยวิ่งวิ่งไปที่เอ่อ ที่เป็นเคาน์เตอร์ของพนักงานซึ่งพนักงานเนี่ยผมก็ซิบเบาๆเอาหม้อออกไป ว่ามีฟันปลอมอยู่
อ่า
<laughs> เขาก็รีบออกไปเลยฮะแล้วก็ไปเอาฟันปลอมออกแล้วก็เอาไปล้างแล้วก็มาให้ลูกทัวร์
เอาเห็ดเอาเห็ดมาล้างแล้วให้ลูกทัวร์
ใช่ครับ
นี่นะ
เอาฟันปลอมครับ
ดีนะ ที่หาเจอหาไม่เจอถ้าเป็นผมเนี่ยตาไม่ดีแล้วทัวร์น่าจะเป็นทัวร์คนแก่หมดอย่างเงี้ยนะตักซุปขึ้นมาเจออุ้ยตายซุปเห็ดแถมขิงดองด้วยเว้ย นี่ฟันปลอมเหรอครับคุณดาวครับ
จริงๆแล้ว ถ้าแต่ก่อนผมไม่ได้อย่างนี้
อ่าฮะ
คือออกกำลังกายมากอย่างลุงรงนี่ออกกำลังกายฟิต
เออแล้วไง
ผมคือออกทุกส่วนแล้วไม่รู้จะออกไงก็เลยเชือกผูกห้อยเลย
เออ แล้วไงต่อ
กระโดดงับแล้วก็
เล่นเวทฟัน
อ๋อมันก็เลยมันก็เลยยื่นออกมาอย่างนี้
เล่น ผมเล่นเวทเล่นเวทฟัน
อ่าดึงดึงฟันดึงฟัน
ครับ
อ่า
ให้แข็งแรง
อ๋อ
ครับ
ครับผมมีสาระมากเลยทีเดียว เอาวันนี้ผมให้ตังค์คุณนิยมไปก่อน ห้าพัน
ขอบคุณครับ
แต่ต้องเอาชนะให้ได้ถ้าแพ้ก็ไม่ได้เอาเงินกลับไปไม่ได้
สู้สุดใจครับ
สู้สุดใจ อยากแข่งกับใครมากที่สุด
Uh, I would like to competition with พี่ดาวครับ
โอ้โห
<laughs>
เอาล่ะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากแข่งกับพี่ดาวแต่จะได้แข่งกับพี่ดาวหรือไม่มาดูวงล้อแจ้งเกิดกันนะครับ และแล้วก็หมุนเลยครับ อันแน่ จะร้องเพลงอะไร
วันนี้ผมร้องเพลง กลับมาทำไมของเอกราชสุวรรณภูมิครับ
เน่ จะเอาอะไรสู้เขา
อกหักพักบ้านนี้ครับอ่าถ้า
บ้านบ้านนู้นบ้านนู้น
ถ้าเขากลับมาทำไม
ผมก็พักบ้านนู้น
ให้ไปพักบ้านหนู
สนุกแล้วล่ะครับท่านผู้ชมเมื่ออดีตไกด์จากโคราชจะได้มาร้องเพลงกลับมาทำไมแข่งกับดาวขำมินที่มาในเพลงอกหักพักบ้านนี้ใครจะเข้าถึงอารมณ์เพลงได้มากกว่ากันช่วงหน้ารู้กันครับ